สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับเจ็ดวิชาภาษาไทยกับครูแอ๋มธนพรจันดวงค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันในบทที่เก้านะคะ เกือบไปชั่วโมงที่สองค่ะ อ่านสะกดคำ จอเออเจอ อ่านว่าเจอ สอเอือเสือ อ่านว่าเสือ เจอเสือ ปอโอโปะ ไม้ตีโป๊ะ อ่านว่าโป๊ะ ฟอไอไฟ อ่านว่าไฟ โป๊ะไฟ ขออขอไม่โทข้อ อ่านว่าข้อ มออือมือ ข้อ มือ กออเกาะ อ่านว่าเกาะ ขออาขา อ่านว่าขา เกาะขา ปอไอไป อ่านว่าไป ทอเอะเถอะ อ่านว่าเถอะ ไปเถอะ คราวนี้นะคะ เรามาฝึกอ่านเขียนคำกันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามนะคะ แล้วลองสังเกตดูว่าคำที่เด็กๆอ่านมันเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มเลยนะคะ เรือไฟ ไปโป๊ะ โละเสีย เตี้ยต่ำ ย่ำแย่ แม่เบี้ย เสียเถอะ เจอเงาะ เคาะโต๊ะ โก๊ะดี ชี้มือ มื้อนี้ ปีเก่า เจ้าพ่อ ก่อไฟ ไปดูปู งูตัวดำ ทำท่าดุ ยุให้ไป ไล่เข้าป่า หาไม้ไผ่ ไปทำรั้ว วัวตัวผู้ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่เด็กๆอ่านมันมีคำคล้องจองกัน ลงท้ายเสียงอะไรจะขึ้นต้นด้วยเสียงนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าคุณครูให้เด็กๆฝึกอ่านตาม แล้วเมื่อเรากลับมาเจอกัน คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามคำบอกจากคำเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกอ่านและจะต้องฝึกเขียนด้วยค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ คราวนี้ฝึกอ่านเขียนประโยคค่ะ ใบบัวดูงู ช้างลากต้นไม้ งูสีดำแผ่แม่เบี้ย ช้างเกือบถูกงูกัด ภูผาขี่คอพายมะปิ่น คราวนี้เราจะมาอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นจะต้องมีจังหวะและทำนองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จ้องตากัน ใบโบกใบบัว ตัวสั่นขาแข็ง หูไร้เรี่ยวแรง หางแกว่งไม่ออก เจองูตัวดำ แลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออก น่ากลัวหนักหนา จ้องตากันไป จ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ อันนี้กลับมาเราก็จะได้มาสอบอ่านนะคะ เด็กๆจะต้องมาสอบอ่านให้คุณครูว่าอ่านคล่องร้องเล่น เด็กๆจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ คราวนี้เรามาเจอกับแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาเล่มสีม่วงของเรานะคะ ในหน้า ยี่สิบแปด ข้อ ห้า โยงคำที่มีสระเหมือนกัน เหมือนกับตะกี้ที่ครูบอกว่าคำคล้องจองจะออกเสียงเหมือนกัน อันนี้สระเดียวกันนะคะ เด็กๆโยงไปหากันเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีคำว่าเรือ รอ เกาะ เธอ เธอ เขี่ย ฝั่งขวามือมีคำว่า เจาะ เสือ พ่อ เสีย เลอะ เจอ อ้าว คราวนี้เรามาดูคำแรกกันนะคะ คำแรกคำว่าเรือ สระเอือ นักเรียนก็ต้องไปหาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสระเอือเหมือนกัน เด็กๆลองดูนะคะว่าคำว่าเรือจะโยงคู่กับคำว่าอะไร คำว่าเรือโยงคู่กับคำว่าเสือนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราสะกดเราจะสะกดว่า รอ เอือ เรือ สอ เอือ เสือ เห็นไหมคะ เป็นสระเดียวกันก็คือสระเอือนั่นเองนะคะ คำอื่นเด็กๆก็หาสระแล้วโยงให้ตรงกัน คุณครูแนะนำทุกครั้งเกี่ยวกับการโยงเส้น คุณครูแนะนำให้เด็กๆใช้สีในการโยง เพื่อที่จะได้มองเห็นชัดว่าคำไหนคู่กับคำไหน เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆโยงด้วยสีเดียวกัน เส้นอาจจะสับสนเวลาที่เรามาดูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูแนะนำว่าให้โยงคนละสี คนละคำ คนละคู่กันนะคะ อย่างในที่นี้คุณครูโยงด้วยสีแดง เด็กๆอาจจะโยงคำต่อไปด้วยสีฟ้า คำต่อไปด้วยสีเขียว สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วแต่เลยนะคะ แต่ขอให้เป็นคนละสีนะคะ เพื่อเพื่อที่เราจะได้ดูชัดเจนในแต่ละคู่นะคะ คราวนี้เรามาดูข้อหกกัน เลือกเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาให้คำนักเรียนมาในกรอบนะคะ ก็คือคำว่า คอ เจอ เสือ เบาะ แล้วก็คำว่าโต๊ะนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อแรกกัน น้องนอนบน นักเรียนคิดว่าน้องจะนอนบนอะไร เรามาไล่กันเลยนะคะ น้องนอนบนคอ น้องนอนบนเจอ น้องนอนบนเสือ น้องนอนบนเบาะ หรือน้องนอนบนโต๊ะคะ เด็กๆคิดว่าน้องนอนที่ไหนคะ ลองดูกันเลยนะคะว่าน้องนอนที่ไหน อ่า น้องนอนบนเบาะค่ะ เมื่อเราเติมคำว่าเบาะ เราก็ไปขีดคำว่าเบาะออกจากข้างบนด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนของตัวเราเองนะคะ เราก็จะขีดออกแบบนี้นะคะ ในข้อสอง ภูผาขี่จุดจุดจุดช้าง ภูผาจะขี่อะไร เด็กๆไปเลือกมาเติมแล้วก็อย่าลืมขีดออกไปด้วยนะคะ ข้อสาม ในป่านี้มี จุดจุดจุดดุ มีอะไรดุเอ่ย ข้อสี่ น้ำใส เคาะ จุดจุดจุดเสียงดัง น้ำใสเป็นชื่อคนนะคะ น้ำใสเคาะอะไรเสียงดังนะคะ ต่อไปข้อห้า ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดงู ใบโบกใบบัว ทำอะไรกับงูนะคะะ เติมมาแล้วขีดมาด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปกันในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ข้อเจ็ด เขียนคำที่มีสระเหมือนคำที่กำหนด ข้อหนึ่ง เรือ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนสระอะไรเอ่ย สระเอือนะคะ ดูนะคะว่าคุณครูจะได้คำว่าอะไร ตึ้ง ได้คำว่าเสือค่ะ รอเอือเรือ สอเอือเสือ แล้วต้องมีอีกคำด้วยนะคะให้เราเขียนสระละสองคำนะคะคำต่อไปของคุณครู คุณครูได้คำว่า เขือค่ะ มาจากมะเขือนั่นเองนะคะ เรือ เสือ แล้วก็เขือค่ะ คำที่สองสระเอเลาะแล้วเด็กๆจะได้คำว่าอะไรบ้าง หามาสองคำนะคะ ข้อสามคำว่ากอสระอ เด็กๆก็หามาให้คุณครูสองคำค่ะ ข้อสี่คำว่าเธอ สระเออ ขออีกสองคำนะคะ คำที่ห้าคำว่าเถอะ เด็กๆก็ไปหาสระเออมาสองคำค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อแปด โยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกัน รูปวรรณยุกต์ก็คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะ ถึงจะเรียกว่ารูปวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ของเรามีอยู่สี่รูปห้าเสียง เพราะเสียงสามัญไม่มีรูปนะคะ เพราะฉะนั้นรูปเราจึงมีสี่รูปก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวานั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูคำแรก คำแรกฝั่งซ้ายมือ คำว่าแม่เบี้ย คำที่สอง คำว่าเจ้าพ่อ คำที่สาม คำว่ากระเป๋า คำที่สี่ คำว่าโป๊กเป๊ก คราวนี้เรามาดูคำแรกคำว่าแม่เบี้ย รูปวรรณยุกต์ที่เราเห็นก็คือรูปวรรณยุกต์เอกและรูปวรรณยุกต์โท ก็คือเด็กๆจะต้องหาคำที่มีไม้เอกแล้วก็ไม้โทนั่นเองนะคะ เรามาดูฝั่งขวามือบ้าง คำแรกคือคำว่าไม้ไผ่ คำที่สองลูกเต๋า คำที่สามเพื่อนบ้าน คำที่สี่เอิกเอิกนะคะ คราวนี้คำแรกเนี่ยที่เราเจอคือคำว่าแม่เบี้ยเป็นไม้เอกกับไม้โท คำไหนนะที่จะเป็นไม้เอกและไม้โท อ่า คุณครูจะโยงให้ดูเลยนะคะ อ่า แม่เบี้ยก็จะไปคู่กับคำว่าเพื่อนบ้าน เพราะเพื่อนบ้านคำว่าเพื่อน ไม้เอก คำว่าบ้าน ไม้โท เห็นไหมคะ มีไม้เอกและไม้โทเหมือนกันนะคะ คำต่อไปเด็กๆก็จะต้องหาไม้โทกับไม้เอกจากคำว่าเจ้าพ่อ คำไหนจะเป็นไม้โทกับไม้เอก คำที่สามก็คือไม่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วก็มาเจอรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ ส่วนคำสุดท้ายก็คือเป็นอะไรคะ ไม้ตรีทั้งสองคำ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆคุณครูทำได้แน่ๆเลยค่ะ อ่า เราจะไปต่อกันในหน้าสามสิบเลยค่ะ ในหน้าสามสิบ ข้อเก้า เรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ เรียงคำให้เป็นประโยค เขามีคำมาให้แล้วเด็กๆก็นำมาเรียงให้เป็นประโยค อันนี้เราก็ทำกันมาบ่อยแล้วนะคะ เด็กๆง่ายๆเลยนะคะ ชิวๆมากเลยนะ เรามาดูข้อแรก ตกหนักฝน ตกหนักฝนมันยังไม่เป็นประโยคใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียงให้เป็นประโยค เราจะเรียงได้คำว่าอะไรนะ ได้คำว่า ฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักนะคะ ถึงจะเป็นประโยคที่มีใจความแล้วก็เข้าใจได้ แต่ตกหนักฝนเข้าใจไม่ได้นะคะ ฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คราวนี้มาดูข้อที่สอง ช้างต้นไม้ราก ช้างต้นไม้ราก เราควรจะมาเติมให้มันเป็นคำว่า เอ้ย ให้มันเป็นประโยคว่าอะไรนะคะ เด็กๆเอามาเติมนะคะ เรียงใหม่นะคะ ข้อสาม เลื้อยเข้าป่างู เลื้อยเข้าป่างูเป็นยังไงนะ เราลองมาเปลี่ยนเป็นประโยคใหม่นะคะ ข้อสี่ กัด งู เกือบ ถูกช้าง กัด งู เกือบ ถูกช้าง ข้อห้า ทั้งสองลูกช้าง ตัวแข็ง ยืน ทั้งสองลูกช้าง ตัวแข็ง ยืน เรียงใหม่นะคะ ข้อหก พลายมะปิน ภูผา คอขี่ พลายมะปิน ภูผา คอขี่ นะคะ อ่า เด็กๆมาเรียงให้เรียบร้อยเขียนมาให้สวยงามด้วยนะคะ เราจะไปต่อกันเลยค่ะ อ่า คราวนี้เรามาดูในหน้า สามสิบเอ็ด นะคะ ก็คือแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ เขามีคำมาให้ แล้วเราก็มาแต่งประโยคนะคะ คำแรกคือคำว่าเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน เราจะแต่งประโยคว่ายังไงเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะแต่งว่า ฉันมีเพื่อนบ้านใจดี ฉันมีเพื่อนบ้านใจดีนะคะ เราจะต้องเอาคำที่เขากำหนดมาให้ มาแต่งให้เป็นประโยคแบบนี้นะคะ คำต่อไปคำว่าขวางทาง เด็กๆจะเขียนว่าอะไรขวางทางคะ คำต่อไปคือคำว่าต้นไม้ ฝนตก ตั้งใจ เรียบร้อย และคำสุดท้ายคือคำว่าตัวใหญ่ ให้เด็กๆแต่งประโยคมาให้คุณครูให้ครบนะคะ คุณครูเคยบอกแล้วว่าการแต่งประโยคจะต้องมีประธานของประโยคเสมอนะคะ ไม่ใช่เขียนมาลอยๆ เราไม่รู้ว่าใครทำอะไรนะคะ เวลาแต่งประโยคจะต้องรู้ได้ใจความว่าใครทำอะไรนะคะ อ่า คุณครูเชื่อว่าไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆของคุณครูเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จบบทเรียนนี้แล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ